สถานการณ์สงครามในเมียนมานะคะสถานการณ์ของคนเมียนมาที่หนีตายเข้าประเทศไทยแต่ว่าล่าสุดก็มีคำถามทันทีกับกรณีข่าวที่เกิดขึ้นกับเด็กเมียนมา สิบเก้า คนที่อาจจะถูกส่งกลับประเทศในขณะที่เขากำลังศึกษาอยู่ในประเทศไทยท่ามกลางคำถามเลยนะคะว่าเราจะมีการช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะคือวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานว่าเด็ก สิบเก้า คนอายุ ห้าถึงสิบเจ็ด ปีกำลังถูกให้ออกกลางคันนะคะแล้วก็ถูกส่งตัวไปที่มูลนิธิบ้านครูน้ำจังหวัดเชียงรายแล้วก็เตรียมที่จะถูกส่งกลับไปที่เมียนมาด้วยโดยข้อสังเกตหนึ่งนะคะก็คือมีข้อตกลงกันไว้ว่าจะให้เด็กกลุ่มนี้เรียนจบก่อนที่จะส่งตัวกลับไปแต่ในทางปฏิบัติค่ะทางมูลนิธิบ้านครูน้ำเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับเราว่ามีการควบคุมตัวเด็กที่เข้มงวดแยกไม่ให้เด็กพบกับญาติผู้พี่น้องและมูลนิธิด้วยรวมถึงไม่ให้พักมูลนิธิตามไม่ให้พักอยู่ที่มูลนิธิตามที่ตกลงกันไว้ก็เลยกลายเป็นคำถามแล้วก็เตรียมส่งเรื่องนี้ไปทางกสมนะคะเพราะกังวลว่าจะละเมิดสิทธิของเด็กกลุ่มนี้ด้วยค่ะเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณกนวีสืบแสงพรรคเป็นธรรมนะคะแล้วก็ให้ข้อเสนอเรื่องนี้ไว้ถึงแนวทางในการแก้ปัญหานี้ลองฟังบางช่วงบางตอนนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้เราคงจะได้พูดคุยกันต่อนะคะเพราะว่าเวลาเราน้อยนะคะแต่โดยสรุปก็คือคุณกนวีสืบแสงจากพรรคเป็นธรรมเนี่ยนะคะก็บอกว่า ความสำคัญของสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องทำคือการสะสางกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งระบบเพราะว่ามันยังมีกฎหมายที่ย้อนแย้งกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนเข้าเมืองสิทธิมนุษยชนรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวกับการศึกษาที่ไทยก็ยืนยันแล้วว่าจะต้องให้เด็กทุกสัญชาติสามารถศึกษาในประเทศไทยได้แต่ในทางปฏิบัติมันก็ยังมีความย้อนแย้งจึงเป็นสิ่งสำคัญในระยะยาวเลยนะคะที่จะต้องสะสางกฎหมายกันด้วยค่ะแต่ส่วนในระยะเฉพาะหน้าก็จำเป็นต้องนำหลักการของมนุษยธรรมมาจับด้วยนะคะให้เด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสได้เรียนให้มากที่สุดก่อนที่จะส่งกลับเมียนมาด้วย